สวัสดีนะครับผม FC ทุกท่านครับผมวันนี้เราก็มีโอกาสมาส่งล้อให้ลูกค้านะครับ อยู่ อำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมก็ ดูน้ำครับหลังจากฝนตกหลายวันครับผมอันนี้ก็เป็นแม่น้ำป่าสักนะครับผมสะพานวังทองนะครับเป็นอำเภอวิเชียรนะครับผม ดูครับน้ำมาแบบสุดยอดเลยดู พามาชมครับ ผมก็จะกลับบุรีรัมย์นะครับประมาณ 3-4 วันนะครับ พอดีว่าเอาล้อเหล็กมาส่งให้ลูกค้าก็ส่งเสร็จแล้วแหละ แต่ตอนนี้ก็สถานการณ์น้ำมาแบบ สุดยอดเลยครับ ดู น่าจะ เข้าทุ่งนาแล้วครับนุ่น ฝั่งนู้นครับ ชาวบ้านก็มายืนดูมายืนลุ้นเลยครับถ้าฝนตกแบบนี้ผมว่าไม่น่ารอดนะครับโซนนี้ อลังการมาก พามาดูฝั่งนี้ครับ ชาวบ้านยืนชีโบ อันตรายมากครับ อยู่นี่ก็จะเป็นตำบลบึงกระจับนะครับผมอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ แหม่สุดยอดเลย น้ำมาแบบ อลังการมากนี่ก็ เป็นสะพานวังทองนะครับ ตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียร อีกประมาณ1 เมตรครับจะถึงพื้นสะพานแล้วนะครับผม ประมาณ1 เมตร ไม่ถึง1 เมตรแล้วไงประมาณ50 เซนครับ สุดยอดเลยอันตรายมาก แม่น้ำป่าสัก เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไป บุรีรัมย์นะครับ กลับบ้าน 2-3 วัน 4 วัน 5 วัน มานี่แหละโอ้เห็นใจถ้าฝนตกอย่างนี้ผมว่าไม่เหลือครับ แต่ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยครับผมมา ตลอดทางตั้งแต่พิจิตรถึงตรงเนี้ย ฝนตกตลอดทางเลยครับไม่มีเว้นเลย จะเข้าหมู่บ้านแล้วครับ น้ำแดงแจ๋เลย บางพื้นที่เขาก็ท่วมแล้วนะ ที่ไหนน้ำท่วมก็สามารถบอก คอมเมนต์มาบอกได้เด้อพี่น้อง แม่ดูน้ำมาไวมาก แต่ขี่รถมาก็ ฝนตกตลอดทางนะครับผม ทุ่งนานี่ผมมองไปก็ขาวเด้อเลยครับนี่ ท่วมหมดแล้วนี่ นี่แม่น้ำป่าสัก อันนี้ก็เป็นตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมโอ้เห็นใจชาวบ้านเลย ไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ